สวัสดีครับทุกคนพบกับผมอีกแล้วนะครับ Kaling วันนี้อยู่กับรายการรีวิวเพชรหรือตมอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนักเตะที่ชื่อว่า Neymar Jr นะครับผมร่างบราซิลร่างแจกที่ทุกคนได้กันทุกรหัสทุก ID เพียงแค่ login นะครับผมเนย์มาร์ร่างนี้นะครับผมจะบอกวิธีการอัพก่อนนะ อันนี้ผมอัพ auto นะครับก็จะเป็น 849841 นะก็สามารถอัพ auto ได้แหละคลิก auto ไปเลยนะผมส่วนใหญ่ผมถ้าผมเล่นรีวิวตัวอะไรผมก็จะอัพ auto นะ เนย์มาร์ร่างนี้นะครับสูง 175เซนติเมตรอายุ 31 นะครับ เป็นร่างทีมชาติบราซิลนะทุกคนถนัดเท้าขวานะครับร่างนี้ก็ทุกร่างก็น่าจะถนัดเท้าขวาแหละมาในสไตล์ Creative Playmaker นะครับตัวสร้างสรรค์เกมนะครับ overall ก่อน boost 95 นะ boost แล้ว 98 นะครับค่าบอล dribbling ball control นี่สุดยอดนะครับของเนย์มาร์การควบคุมบอลนี่ไว้ใจเขาได้แล้วนะครับผม 95 97 99 นะครับการส่งสั้นการส่งยาวนี่โอเคนะครับ86 81 นะครับผมลูกโค้ง 94 นี่ถือว่าดีมากเลยนะปั่นโค้งโค้งหรือว่าไว้เปิดอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับผม โดยสไตล์นี้ก็มาแบบการสร้างสรรค์ให้เพื่อนเยอะ speed ก็ถือว่าช้านะครับร่างนี้อายุเยอะแล้วนะ78 89 นะ speed ต้น balance 91 นี่ก็ถือว่าดีนะ stamina น้อยไปหน่อยนะครับเท้าที่ไม่ถนัด very high นี่ก็ถือว่าในระดับปานกลาง skill ก็มีประมาณนี้นะครับ double touch skill แบบ ใช้ทักษะต่างๆนะครับผมมี skill จ่ายและแต่ร่างนี้เพิ่มได้ 5 skill นะครับสำหรับใครที่อยากจะไปเพิ่มนะ ก็ประมาณนี้สำหรับเนย์มาร์นะครับไปดูรีวิวกันเลยครับสำหรับเนย์มาร์ว่าจะโหดขนาดไหนครับสำหรับเนย์มาร์ร่างนี้ มาทุกคนเริ่มรีวิวเนย์มาร์จังหวะแรกก็ตัดบอลได้แล้วก็ปั่นโค้งติดไปครับร่างนี้ผมรู้สึกเหมือนเจ้าตัวจะดักบอลดีขึ้นนะแต่ผมรู้สึกไปเองมากกว่านะเนี่ยครับก็เป็นตัวค่อยๆสร้างสรรค์จ่ายบอลไปซ้ายไปขวาให้เพื่อนนะครับเนย์มาร์ร่างนี้ creative playmaker นะทุกคนอาจจะมีเติมไปยิงบ้างบางจังหวะนะครับด้วยสไตล์ของเจ้าตัวอยู่แล้วนะเนี่ยครับก็จะมีเนี่ยรอสร้างจังหวะให้เพื่อนนะเห็นก็จะวางมาอะไรอันนี้ก็วางติดนะ ผมอาจจะโลกไปหน่อยนะเล่นใน iPad นะเนี่ยครับจ่ายมาให้เพื่อนเพื่อนก็จ่ายต่อไปนะเนี่ยเนย์มาร์มาคอยรับบอลจ่ายบอลให้เพื่อนนะเป็นตัวสร้างสรรค์แบบตัวรุกอะ creative playmaker ครับเนี่ยเห็นปะมันจะดักบอลจิ้มบอลดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะแล้วก็จ่ายมาอย่างเงี้ยจ่ายสวยๆให้เพื่อนวิ่งง่ายๆพื้นที่ว่างเปิดเข้ามาเนี่ยเนย์มาร์คอยทำชิงจ่ายเนี่ยจ่ายง่ายๆไปเพื่อนก็หลุดเนี่ยหลุดมาหลุดเป็นแผงนี่มาวิ่งเติมขึ้นมาจากการสร้างสรรค์ตัวเองเนย์มาร์วิ่งมาจบเองครับผมโอ้โห การจบสกอร์นี้ก็อยู่ในระดับปานกลางนะครับไม่ได้แย่นะครับเนย์มาร์ร่างนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับผม ผมก็ชอบนะครับรู้สึกว่าเอามาเล่น AMF เป็นร่างเนย์มาร์ที่ผมรู้สึกว่าเอามาเล่น AMF แล้วรู้สึกว่าชอบที่สุดแล้วที่เคยเอามาเล่นมานะใครที่แบบว่าขาด AMF ตัวที่แบบสร้างสรรค์เกมครองบอลดีๆบอลติดเท้าผมแนะนำเนย์มาร์ตัวนี้นะสำหรับสายฟรีนะอันนี้แนะนำสำหรับสายฟรีดูจากการจ่ายบอลดิก็คือหลุดมาให้ได้เลยดูการยิงอะไรเงี้ยก็โอเคนะทุกคนยิงกงยิงไกลอะไรเงี้ยตามจริงจ่ายได้นะจังหวะเมื่อกี้ถ้าไม่ยิงเองนะเห็นปะก็เลี้ยงตัดเข้ามาด้วยความบอลติดเท้าทุกคนมันก็จะเล่นง่ายนะครับเวลากอง ตัวกองกลางบอลติดเท้าเนี่ยเห็นปะเราดึงล็อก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 กองหลังเขางงเราก็ปั่นโค้งๆเข้าไปเลยอะไรอย่างงี้ <laughs> ผมบอกเลยว่าใครที่มีเนมาน่าจะมีทุกคนเพราะมันเป็นร่างแจกใช่ไหม ใครที่ขาด AMF ดีกว่าก็แนะนำเลยครับตัวนี้เลยนะ AMF เอามาเล่นได้นะเล่นปีกผมไม่แนะนำนะด้วยเจ้าตัวไม่มีความเร็วนะแต่ถ้าแบบว่า จำเป็นจริงๆก็สามารถเล่นปีกซ้ายได้นะแต่ผมไม่ได้จับไปเล่นเลยนะตอนรีวิวคือผมเอามาเป็นแบบเนี่ยตัวสร้างสรรค์เนี่ยเห็นปะเอามายิงหน้ากรอบอะไรเงี้ยเป็น AMF อย่างเดียวเลยนะผม เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันจ่ายบอลดีแล้วก็บอลติดเท้าทุกคนเหมาะกับตำแหน่งนี้มากนะเพราะว่าไม่มีความเร็วด้วยสามารถมาเล่น Creative Playmaker ได้นะเนี่ย คอยวางบอลยาวให้เพื่อนแบบเนี้ย ถึงแบบจะฉลับแต่มันก็แม่นนะนี่ดูคอยชิ่งไงปะตอกทรงตอกส้น มันตรงนะมันจ่ายตรงดี จ่ายแม่นจ่ายแบบมันจ่ายมีคลาสอะดูดิ มันจ่ายเพื่อนเล่นง่ายอะทุกคนแบบว่า feel แบบเราเล่นนักเตะที่มีคลาสจ่ายบอลที่แบบว่าจ่ายแล้วเพื่อนเล่นง่ายได้เปรียบดูดิจ่ายทีขึ้นหลุดอะ อยู่ที่เพื่อนจะจบด้วย เห็นปะก็เป็นสกอร์ถ้าเรามีกองกลางตัวที่แบบว่าสร้างสรรค์เกมตัวที่แบบ create ลูกบอลแบบว่า ให้มันเกิดประโยชน์มากที่สุดในจังหวะนี้แบบว่าการจ่ายบอลแต่ละครั้งมันสำคัญนะทุกคนดู เนี่ยเราดึงตัวประกบได้หนึ่งตัวละเนี่ยถ้าเราจ่ายหรือเรายิงอะไรเงี้ยมันก็จะโอเคนะ แต่ผมกะว่าจะเลี้ยงไปยิงอะเมื่อกี้แต่มันแบบว่าด้วยความที่เจ้าตัวไม่มีความเร็วนะทุกคน จ่ายมาให้เพื่อนได้วิ่งเนี่ยมาอย่างนี้ก็ได้เนี่ยเห็นปะ ก็คือแบบการจ่ายบอลนะทุกคนบอกเลยว่าร่างนี้ถึงว่าค่าพลังจ่ายบอลจะไม่เยอะนะแต่บอลติดเท้าแล้วก็แบบว่า skill จ่ายก่อน skill การเล่นท่าใครที่ชอบเล่นท่านี่ผมแนะนำเลยนะ เนมาร่างนี้เลยเนี่ยเดี๋ยวลาเลี้ยงมาตามจริงมันจะไขว้ยิงเลยนะ เนมาครับดักบอลได้แล้วก็จ่ายมาครับลูกนี้โล่งๆให้เพื่อนครับผม เนี่ยคอยทำเกมเซตเกมจ่ายมาด้านล่างครับผมแต่เพื่อนเหมือนจะบอลยาวไปเองนะ ปั๊บเนี่ยตอกส้นมาเล่นง่ายๆ ให้เขาเล่นยากๆถ้าเราเล่นง่ายเขาก็จะเล่นยากเปิดมาเนมาชาร์จลูกนี้ติดบล็อกครับ เจ้าตัวพยายามหาพื้นที่ว่างเห็นปะพยายามหาพื้นที่ว่างจ่ายบอลง่ายๆแบบ ประมาณเป็นกองกลางนะด้วยความอายุเยอะด้วยครับร่างนี้ก็ชิปมาโหม่งเข้าง่ายๆไปเลยครับผม มันวางบอลดีมันหาพื้นที่แบบถึงไม่ใช่ hole player นะเป็น creative playmaker แต่การ หาพื้นที่ว่างในการที่จะมาสร้างสรรค์เกมให้เพื่อนนี่ก็โอเคในระดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับเนย์มาร์ข้างนี้ปะ จ่ายมาดึงตัวประกบมาได้ก็จ่ายให้เพื่อนเพื่อนก็จะมีพื้นที่ว่างในการทำนะวิ่งสอดมาปั๊บเห็นจ่ายแบบล้มมาเพื่อนก็ยิงเอาง่ายๆไปทุกคน โอเคเลยนะครับสำหรับเนย์มาร์ร่างนี้ใครมีผมแนะนำเลยนะว่า แบบสายฟรีดีกว่าแนะนำมาเป็น AMF เลยนะครับผมยิงหลอดม่วงติดกับลูกนี้ มีจังหวะเราก็ต้องซัดนะทุกคนอันนี้พยายามตัดไฮไลท์มาให้ดูทุกจังหวะนะ ว่าเจ้าตัวแบบว่าสร้างสรรค์เกมเนี่ยมีบางทีก็มีความเร็วเบียดกองหลังที่มีตัวช้าๆมาเปิดบอลอันนี้เปิดก็ไม่ได้เปิดแม่นเท่าไหร่นะแต่จะมี pinpoint ป่ะร่างนี้จำไม่ได้ว่ามี pinpoint หรือเปล่านะ เปิดมาลูกนี้ก็ได้โขกนะ มาเปิดอีกครับเตะมุมนี้เปิดอย่างเดียวครับเนี่ยมา เปิดโค้งๆมาเพื่อนโขกลูกนี้ติดเซฟครับโอ้โห เปิดดีนะทุกคนสำหรับเตะมุมเนี่ย มาอีกแล้วเนี่ยมางัดมาเปปั๊บเป้ยิงโหติดบล็อกโกเขาโคตรเนี่ยครับก็ประมาณนี้สำหรับเนย์มาร์นะทุกคนผมแนะนำ AMF เลยสำหรับส่วนตัวนะความคิดเห็นส่วนตัวผมแนะนำเลยเป็นกลางรุกเลยตัวนี้นะครับผมสำหรับร่างนี้นะก็ประมาณนี้นะครับเนย์มาร์ เป็นยังไงกันบ้างครับกับการรีวิวเนย์มาร์ทุกคนใครที่ลองเอามาเล่นก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับว่าโหดเข้ามือหรือเปล่าส่วนตัวผมรู้สึกว่าร่างนี้ถูกใจผมกว่าทุกร่างนะผมรู้สึกว่าร่างอื่นมันยังดูแบบบางหรือบอบบางหรือว่าการจ่าย บอลมันอยู่ติดขัดมากเกินไปหรือว่าผมอาจจะแบบเล่นเนย์มาร์ไม่ค่อยเยอะด้วยความที่ผมเล่น skill ไม่ค่อยเก่งด้วยนะแต่ว่าร่างนี้ผมรู้สึกว่าโอเคขึ้นมันรู้สึกแบบด้วยความมันดูเป็นร่างที่อายุเยอะมันก็จะมีการครองบอลการอะไรบอลที่ติดเท้ามากขึ้นการจ่ายบอลที่แม่นยำมากขึ้นเนาะผมรู้สึกว่าร่างนี้ก็โอเคสำหรับผมนะผมให้เนย์มาร์ร่างนี้ไป 7.5 เต็ม 10 นะครับเพชรหรือตมผมให้เพชรนะครับสำหรับร่างนี้ใครที่เล่นร่างนี้แล้วก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับว่าเข้ามือหรือเปล่าสำหรับตัวฟรีตัวแจกฟรีของพี่โคนะส่วนตัวผมโอเคมากๆนะครับ สำหรับตัวนี้ที่ผมแนะนำผมให้แนะนำเป็นกลางรุกนะครับไม่อยากแนะนำไปเล่นตำแหน่งอื่นนะแต่ถ้าจำเป็นจริงๆสามารถเล่นปีกซ้ายได้นะเจ้าตัวก็เป็นตำแหน่งของเจ้าตัวอยู่แล้วหรือว่าไปเล่นหน้าต่ำนะแต่ผมว่าหน้าต่ำมันจะเป็น off style มันจะทำให้ความสามารถของนักเตะใช้มาแบบว่า ไม่เกิดประโยชน์มากที่สุดแต่ถ้าเป็นแบบว่า Creative Playmaker มันจะเป็นสไตล์ที่ทำให้นักเตะเกิดประโยชน์มากที่สุดอะทุกคนมันจะทำให้เราเล่นง่ายนักเตะจะหาช่องในสไตล์ของตัวเองนะครับก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะใครที่เล่นเอาไปเล่นตำแหน่งไหนก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับว่าเข้ามือมากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับผมวันนี้ Kaling นะครับ ลาไปก่อนนะครับแต่อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับตอนนี้ผู้ติดตามของเราจะถึง 2,000 subscribe แล้วนะครับก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Kaling ขอลาไปก่อนขอบคุณครับ